ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ขออัปเดตนะครับ คลองส่วนล่างบ้างนะครับ กับ สวนป่านาทุ่งมนของผมนะครับ คลองส่วนล่างไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับ คลองส่วนล่างนะครับ หลังจากสูบน้ำนะครับ เก็บปลาไปเก็บไว้ที่บ่อนะครับ ผมก็จะ สูบน้ำจาก คลองข้างบนนะครับ ที่ขุดไว้ ปล่อยลงมานะครับ ก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงบ้างนะครับ ตั้งใจว่าจะมาทำฝายกั้นนะครับ อีกสักที่หนึ่งตรงบ่อ นะครับ วันนี้ กิจกรรมของคลองส่วนล่างก็คือ ผมมาเอาหญ้าออกจากต้นประดู่แดงนะครับ แล้วก็มาพรวนดินให้ นะครับ ผมปลูกประดู่แดงไว้ประมาณน่าจะเกือบ ยี่สิบ ต้นนะครับ ที่อยู่ คันคลองนะครับ จนถึงจากคลองส่วนล่างจนถึงบนสุดเลยนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ต้น แล้วก็วันนี้ก็เอามาเสริมอีก ห้า ต้นนะครับ ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า ต้น นะครับ สมมุติว่าอีกสัก หก ปีนะครับ ประดู่แดงโตทุกต้น แล้วก็เป็นดอกสีแดง สภาพก็คงจะสวยมากนะครับ ตรงนี้ ตรงคันคลองส่วนล่างนะครับ ผมก็จะมีต้นกล้วยนะครับ อยู่ข้างบน ประดู่แดงอยู่ข้างบน นะครับ แคบ้านนะครับ ประดู่แดงต้นกล้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมเอา ตะเคียนนะครับ เป็นต้นน้ำต้นไม้ที่ค่อนข้างจะทนน้ำนะครับ ปีที่แล้วตรงนี้น้ำท่วมนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าผมทำฝายไว้ตรงบ่อนะครับ ก็คงป้องกันน้ำท่วมจนถึงฝั่งนี้ได้นะครับ แต่เท่าที่ดูมานะครับ ตะเคียนถ้าน้ำไม่ท่วมยอด เขาก็น่าจะรอดนะครับ แล้วก็มีกรันเกรานะครับ ที่เป็นไม้ชอบความชื้นนะครับ ตะเคียนผมปลูกระยะห่างประมาณ หก เมตรนะครับ กรันเกรากับตะเคียนก็ สอง เมตร ผมตั้งใจว่าจะเอายางนามาลงตรงกลางอีกนะครับ ก็จะระยะห่าง สอง เมตรต่อต้นนะครับ ชั้นล่างนะครับก็จะเป็นกรันเกราตะเคียนยางนา นะครับ ชั้นบนนะครับก็จะเป็นประดู่แดง นะครับ มะพร้าวกล้วยนะครับ เดี๋ยวต้องคงต้องหาไม้ดอกอีก สักอย่างมาสลับกับประดู่แดงนะครับ วันนี้ลงต้นไม้ตรงริมคลองค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ส่วนมะพร้าวมะพร้าวผมมาลงไว้สิบต้นนะครับ ถ้าประเมินแล้วนะครับ ก็ถือว่าสภาพ โอเคนะครับยังไม่ถึงปี ก็สภาพถือว่าดีนะครับ กล้วยกล้วยก็พอ พอใช้ได้นะครับไม่ถึงกับดี ถ้าดี ถ้าดีก็ น่าจะเป็น ลูกหรือว่าโตสูงต้นสูงกว่านี้ละ นะครับ วันนี้มีมีเด็กๆมาวิ่งตามถนน นะครับอากาศเย็นเด็กก็เลยมาวิ่งนะครับ วันนี้ ต้นนี้นะครับ มะฮอกกานี ปลูกปีที่แล้วต้นโตมากนะครับ แล้วก็ ผมเริ่มจากตรงนี้วันนี้ผมก็เอามะฮอกกานีต้นเล็กๆที่ผมกล้าเม็ดนะครับ มาปลูก ผมปลูกมะฮอกกานีจากส่วนนี้จนถึง ริมบนนะครับน่าจะเกือบสามสิบต้นนะครับ นะครับตัวนี้นะครับผมทำเป็นสองชั้นนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือ ชั้นแรกชั้นบนสุดก็จะเป็นประดู่แดงกล้วยมะพร้าว ชั้นล่างนะครับ ก็จะมี มะฮอกกานี ตะเคียน กรันเกลาแล้วก็ยางนานะครับ สองชั้นแล้ว ส่วนล่างสุดนะครับถ้ามีน้ำ ก็คงต้องหาพืชน้ำมา ตอนนี้ที่มีอยู่บ้างแล้วก็มีผักกระเฉดผักบุ้ง ผักกระเฉดเอามาปลูกเอง ผักบุ้งเกิดตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีบัวนะครับ น่าจะเพราะเขาโดน โดนแดดนะครับบัวเลยยังไม่ขึ้นแล้วก็น้ำยังน้อยอยู่ นะครับ อันนี้สำหรับการ การทำกิจกรรมคลองนะครับ ริมคลองด้านล่างนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นทุ่งนาของพี่ภัยนะครับ คุยกันว่าเดี๋ยวจะปรับคันนาให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็จะทำปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นริมคลองส่วนล่างนะครับ มาดูกัน ปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ น่าจะลงต้นไม้ได้อีก เป็นร้อยต้นนะครับ สำหรับการอัปเดตครั้งแรกนะครับของริมคลองส่วนล่างประจำสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ขอ อัปเดตประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ